ยังไงฝากติดตาม ริกเตอร์ อังกฤษดีเซล สามสิบแรงม้ากับปั๊มหนึ่งใบพัดใหญ่ ก็สวัสดีครับ บิ๊กจ๊อดนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหา เดี๋ยวมันมีงานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ที่ผมยินดีรับมากเลย เดี๋ยวไปให้ทุกคนตามไปดูนะครับ คืออันนี้เป็นนายหัวใหญ่จากพังงานะครับ คุณวีระชัย เป็นเจ้าของสวนลองกองใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สามร้อยกว่าไร่ อยู่ที่พังงา ให้เกียรติมากนะครับ มาหาบิ๊กจ๊อด คือ เดี๋ยวมาดูเครื่องกัน เสียงดังหน่อยนะว่าพักเที่ยงแล้วไหมจะหยุดไปแล้วมั้ง นี่ครับ เห็นไกลๆไหม เครื่องใหญ่ไหมอันนี้เป็น <coughs> คือเครื่องตัวเนี้ย เป็นเขาเรียกเครื่องริกเตอร์ ซึ่งหายากมากนะครับ ท่านซื้อมาแสนสี่นะ คือแพงกว่าเครื่องญี่ปุ่นเราว่าเราอีกนะ เครื่องริกเตอร์ตัวนี้แค่สามสิบกว่าแรงม้าเองนะครับ เนี่ย คือผมไม่อยากทำเครื่องสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ ก็เดี๋ยววางกับปั๊มใหญ่เรานะครับหนึ่งใบพัดใหญ่ แค่สามสิบแรงนะทำไมผมถึง เอ่อวางกับปั๊มใบพัดใหญ่ได้ เพราะมันมีลูกถ่วงใหญ่ เนี่ยครับ เดี๋ยวต่อตรงเลย อันนี้ลูกถ่วงใหญ่นะครับ มันก็คล้ายๆคูโบต้านะครับ ที่มันมีลูกถ่วงช่วยกำลังเครื่องยนต์นะครับ เครื่องมันแค่สามสิบแรงม้าช่วงชักยาว ตัวเนี้ยรอบไม่เยอะหรอกครับ รอบมันได้อยู่มาแค่พันต้นๆเอง แต่มันได้ลูกถ่วงนะครับ แล้วเราก็เลยแนะนำว่าใช้เป็นเป็นใบใบพัดใหญ่เราตัวนู้นดีกว่า ความ ความที่ผมอยากทำนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันเหมือนเทพของเครื่องนะครับ มันเหมือนกับ เอ่อเราได้สร้างรถโบราณมาขึ้นมาคันหนึ่งอะนะครับ ให้มันมีชีวิตกลับมาใช้งานได้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปห้าหกสิบปีที่แล้ว นี่คือเทพของเครื่องยนต์นะครับ ญี่ปุ่นยังไม่ได้ครึ่งเลยนะครับ ทุกวันนี้ท่านไปหาซื้อมาเพื่อจะมาใช้งาน เพราะว่าความคลาสสิกของเครื่อง ความคลาสสิกของเครื่องนะครับ ใหญ่มากนะครับ แค่สามสิบแรงนะครับ แต่ทำไมลงเลื่อยสมัยก่อนใช้กัน แต่ทำไมเอ่อลงเลื่อยลงสีข้าวใช้กัน เพราะว่ากำลังมันดีนะครับ ตัวนี้กำลังดีมากนะครับ สามสิบแรงก็จริง แต่ว่าความที่กำลังของมันน่ะเครื่องนะครับ เอ่อเรื่องการอัตรากินน้ำมันเนี่ยผมยังไม่ทราบนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับ ก็อะไหล่มันค่อนข้างครบนะครับ เหลือแค่ชุดสตาร์ท คือตอนเนี้ย <laughs> มือควงผมยังไม่รู้ว่าจะไหวกันหรือเปล่า <laughs> หนักมากเลยนะครับ เป็นรุ่นมือ <laughs> หนัก เดี๋ยวก่อน โอ้
ไม่ไหว
ไม่ไหว เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะช่วยแก้ปัญหาไงให้มันติดง่ายเพราะว่าไดสตาร์ทไม่มี ไม่รู้แปลงได้เปล่าเดี๋ยวถ้าแปลงได้เดี๋ยวลองแปลงดู ที่อยากทำนะ เพราะว่าเจ้าของรวยมากนะครับไม่ใช่ว่า ท่านท่านอะไรแต่ท่านชอบความคลาสสิกของเครื่องยนต์ นะครับขนาดท่านจริงๆก็ไม่ได้อายุเยอะรุ่นไหนนะครับแต่ว่า ความคลาสสิกมันเหมือนกับ สร้าง เครื่องยนต์รถโบราณทำให้มันมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งผมยินดีเลย ผมรับไม่แพงด้วยนะ นะกับปั๊มนี่ไปดู ให้ให้ไปดูภาพ นี่ครับ ก็คือเป็นปั๊มใบพัดเดี่ยวตัวใหญ่นะครับหน้าใบพัดก็ประมาณสิบสี่นิ้วนะ หน้าใบพัดจะเป็นเขาเรียกใบพัด เอ่อใบพัดดูดน้ำกับใบพัดรีดน้ำอันนี้ใบเดี่ยวนะแต่มันจะมีสองใบข้างในก็คือใบใบ ใบดูด ใบดูดกับใบรีดนะครับ มันก็เหมือนกับปั๊มสามใบพัดที่ผมเคยโชว์ใบพัดไปนะครับ ตรงกลางดูดข้างบนรีดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเข้าสี่ออกสามนะต้องไปขยายท่อเพราะท่อของเฮียเขาสามร้อยไร่เนี่ยระยะทางแกประมาณกิโลหนึ่งทางส่งนะ ของท่านเป็นสวนลองกองนะครับ สามร้อยไร่เป็นเอ่อคุณวีรชัยที่พังงานะครับผมว่า ไทยทางใต้จังหวัดพังงาต้องรู้จักท่านวีรชัยดีนะครับในหัววีรชัย <laughs> ไม่ธรรมดาครับท่านบุกเบิกมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น คนนี้แหละคนจริงครับที่ที่ ทราบมาครับท่านก็ไว้ใจเรานะครับ คือพอบอกผมมีเครื่องจริงๆอ่ะท่านมีเยอะแยะปั๊มอ่ะแต่อยากเอาเครื่องตัวเนี้ยมาชุบชีวิตมัน นะครับเอามาชุบชีวิตให้มันใช้งานได้กับปั๊ม รุ่นใหม่ๆน้ำหนักไม่ได้กินกำลังนะครับตัวนี้ไม่ได้กินกำลังเครื่องนะครับ จริงๆตัวนี้เรายังไม่ได้โฆษณาเท่าไหร่เลยนะครับ ยังไม่ได้โฆษณาเท่าไหร่เพราะว่า ปั๊มราคาสูงพอสมควรนะครับปั๊มอย่างเดียวก็สองหมื่นกว่าแล้วครับ โอเคก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับ บิ๊กจ๊อดนะครับ อ่ามาดูมาดูหกสูบก่อนมาดูหกสูบก่อนเลย ก็จะมีหกสูบ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับรอลูกค้า confirm มาเพราะมันต้องมีเทรลเลอร์ เขาเรียกรถเฮียบนะครับ เขาเรียกรถเฮียบไปยกที่หน้างาน ต้องไปจ้างทางนู้นแต่ทางนี้เนี่ยตอนตอนตอนนี้ทางนู้นฝนตกมากก็เลยยังไม่ได้ไป นะครับแล้วก็มีเครื่องยนต์ใหม่นะครับ งานมอเตอร์ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ รอเวลาลูกค้า confirm มา เวลาไปทำอันนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ เจ บี นะ เครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ทางใต้จองไว้แล้ว ตัวนี้แพงหน่อยนะครับ แสนหก แท่นเตี้ย
กับ สามใบพัด
กับสามใบพัดนะครับ คือตัวนี้จริงๆอ่ะลูกค้าเลือกได้ ผมยังมีเครื่องอีก ลูกค้าเลือกได้จะเอาใบพัดเดี่ยวทางราบ หรือว่าเอาใบพัดเดี่ยวก็คือตัวนั้นทางราบ หรือว่าจะขึ้นเขาอะไรพวกเนี้ยสามใบพัดเราก็เขาเรียกขึ้นแท่นรอนะครับ แต่ยังไม่ประกอบปั๊ม ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมดีใจมากนะครับที่ที่คุณวีรชัยที่พังงานะครับ ก็ท่านเป็นเกษตรกร เอ่อเขาเรียกอะไรครับ ท่านท่านได้ได้ประกาศนียบัตรหลายใบ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเกษตรกรดีเด่นประจำปีสองพันเอ่อสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่เขาเรียกอะไร การเสียภาษีนะครับ เยอะที่สุดนะครับ ท่านแนะนำคือผมมาแล้วผมยังเห็นท่านแล้วเป็นคนธรรมดามากเลยทั้งฮะระดับแบบคือมูลค่าที่ที่พังงาไม่ต้องไปพูดถึงแล้วครับสามร้อยกว่าไร่เนี่ยกี่ตังแพงมากนะครับ ท่านให้เกียรติเรานะครับ อยากจะชุบชีวิตเครื่องยนต์เก่าให้ให้มันมีความคลาสสิกนะครับ มันเหมือนกับผมอ่ะยินดีทำเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ไม่ได้เกิดไม่ทันรุ่นนี้นะครับ เกิดไม่ทันเครื่องยนต์แบบนี้ ผมอะได้ยินแต่ชื่อเสียงเขาเพราะผมเคยเจอในป่าเอ่อเวลาพวกไปตัดไม้หรืออะไรเงี้ยผมเดินป่าเล่นแถวสวนผึ้งแถวอะไรผมเคยเห็นนะนะครับ แต่มันคงใช้งานไม่ได้ แต่ตัวนี้มันใช้ได้เพราะท่านซื้อมาแพงมากแสนสี่คิดว่าธรรมดาไหมล่ะครับ ท่านอยากได้อะสภาพมันดีมากนะ สภาพมันสวยมากนะครับ ท่านซื้อมาสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ความคลาสสิกของเครื่องยนต์ริกเตอร์นะครับพอบริษัทดิสแฮมเนี่ยยังอยู่ในใต้เนี่ยครับผู้จัดจำหน่ายดิสแฮม <laughs> ผมเป็นเอ่อผมทำใหม่ๆ ผมยังรู้จักบริษัทนี้ดีนะครับ บริษัทดิสแฮมนี่โอ้นำเข้าสินค้ามาจากต่างประเทศหลายอย่างมาก
เครื่องนี้อายุเท่าไหร่คะ
ผมว่าต้องมีประมาณหกสิบอัพแต่สภาพดูเดี๋ยวครับ ยังเหมือนประมาณสักใช้งานไปแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง สภาพยังดีเขาเขม่าเนี่ยเราดูรู้เนี่ยครับ น้อยมากครับเขม่านิดเดียวเอง แสดงว่าเจ้าของเก่าก็รักษาไว้ดีนะครับ ท่านซื้อมาแพงอ่ะเพราะว่าคนเก่าคงไม่อยากขายอ่ะ เพราะว่าความคลาสสิกมันเหมือนกับรถ แทรกเตอร์ โบราณนะครับยี่ห้อปอร์เช่ไอ้นั่นราคาแพงมากอย่างเนี้ยผมว่าพอท่านบอกท่านมีเครื่องริกเตอร์ส่งรูปมาให้ดูผมบอกครับผมทำให้ครับเดี๋ยวเรื่องราคามาคุยกันครับผมคิดให้ไม่แพงเท่ากับเครื่องญี่ปุ่นแล้วกัน เพราะอยากทำครับมันเหมือนประวัติศาสตร์ผมเหมือนกัน ลูกน้องผมเห็นยังบอกโอ้โหเฮีย คือ บางครั้งอ่ะไม่เข้าใจไม่รู้หรอกครับว่า ผมก็ชอบเล่นรถคลาสสิกอยู่แล้วด้วยแล้วพอผมไม่เห็นเครื่องพวกนี้ผมอยากทำ ผมว่าไม่มีปัญญาทำหรอก <laughs> ไม่คือเราพอรู้หลักการมันเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวให้ลูกน้องเนี่ย ทำให้มันกลับมามีชีวิตอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ปัญหาคือ ผมจะติดเครื่องยังไงไหวเท่านั้นเอง หนักมาก ไม่มีเดี๋ยวต้องแปลงไดไม่รู้จะแปลงได้ป่ะเดี๋ยวจะลองดูนะครับ โอเคครับผมยังไงฝากติดตาม ริกเตอร์ อังกฤษดีเซล สามสิบแรงม้ากับปั๊มหนึ่งใบพัดใหญ่ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณคุณวีชัยนะครับขอบคุณครับ